ธุสาธุสาธุ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณสำหรับธนวัฒน์ที่น้ำใจดี ขอบพระคุณสำหรับมิตรไมตรีที่มีให้ สำหรับคณะกรรมการทุกคน นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องจัดหาลิเกชายเล็กมาทำการแสดง ฝากไว้ในอ้อมใจนะครับถือว่าเป็นลูกสุดท้องน้องสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดมีงานครั้งหนึ่งกันไหนกันแล้วอยากจะได้ลิเกดีสักคณะหนึ่ง ไปประดับเกียรติในงานของท่านผู้ชม เชิญครับหาทีมงานชายเล็กนาฏศิลป์มาทำการแสดงรับรองไม่ผิด แล้วก็คาดหวังนับทางด้านการแสดงทางด้านเวทีนับผลงานนำหน้า ราคาตามหลังครับท่านรักแฟนผู้ชม ทีมงานของชายเล็กนาฏศิลป์ครับ ทำการแสดงแล้วทุกที่จะมีศิลปินรับเชิญ